นักข่าวก็พยายามถามกันหน่อยว่ายังยังยืนยันคำเดิมอยู่เปล่า ความจริงก็คือความจริงนะ
เป็นเท็จเนี่ยก็คือต้องมีเรื่องจริงใช่ไหมครับ เรื่องเรื่องจริงอ่ะ ตรงไหนล่ะครับมันคือเรื่องจริง ทุกคนรู้อยู่นะครับความจริงก็คือความจริง
อยากรู้ว่าใครเป็นใคร
วันนี้นะครับมีทั้งหมดสามคดีนะครับเอาคดีแรกก่อนคดีที่ลุงจรูญเนี่ยฟ้องครูปรีชากับทนายวรยุทธ์นะครับในเรื่องเรื่องของการร่วมกันฟ้องเท็จคดีนี้เนี่ยศาลจริงๆแล้วนัดอ่านคำพิพากษาในวันนี้นะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ยยังอยู่ในขั้นตอนของการส่งไปให้ท่านอธิบดีตรวจก่อนฉะนั้นเนี่ยศาลก็เลยเลื่อนคดีนี้ซึ่งเป็นคดีหลักในวันนี้ที่เราหวังว่าวันนี้ครูปรีชาจะติดคุกกันนะครับไปวันที่ยี่สิบมีนาปีนี้นะครับก็คืออีกสักประมาณเดือนเศษๆเท่านั้นเองนะครับคดีที่สองเนี่ยก็คือเป็นคดีที่ลุงจรูญเนี่ยฟ้องครูปรีชาบ้าบิ่นแล้วก็เจ๊พัดสามคนเนี่ยในเรื่องของการร่วมกันเบิกความเท็จนะครับคดีนี้เนี่ยครูปรีชาเขาตอนแรกเขาปฏิเสธแล้วเขาเปลี่ยนเป็นรับสารภาพ นะครับแล้วก็วันนี้ก็จะมาขอปฏิเสธอีกรอบนึงแต่ว่าศาลไม่ให้แล้ว ศาลบอกว่าเป็นการประวิงคดีนะครับศาลบอกในบัลลังก์เลยว่าถ้าทำอย่างนี้มันคือการประวิงคดีแล้วแหละนะครับแล้วก็ศาลก็เลยให้ครูปรีชาคงรับสารภาพไปแบบนั้นแต่ว่าไปมันยังติดของ เจ๊บ้าบิ่นกับเจ๊พัดสองคนนี้นะครับเขายังปฏิเสธสู้คดีอยู่ฉะนั้นเนี่ยศาลก็เลยเลื่อนอ่านคำพิพากษาในคดีที่ครูปรีชาเนี่ยรับสารภาพในข้อหาเบิกความเท็จตอนอายัดเงินลุงจรูญนะครับในคดีแพ่งอ่ะนะครับไปสืบพยานกันในเดือนกรกฎาคมแล้วพอสืบพยานของเจ๊บ้าบิ่นกับเจ๊พัดเสร็จแล้วเนี่ยศาลจะพิพากษาครูปรีชาที่รับสารภาพไปในคราวเดียวกัน นะครับแล้วก็คดีสุดท้ายคดีที่สามเนี่ยก็เป็นคดีที่ลุงจรูญเนี่ยฟ้องพยานทุกคนนะครับสิบ สิบคนที่ลุงจรูญมองว่าเป็นการเบิกความเท็จนะครับในในคดีที่มีการฟ้องลุงจรูญนะครับคดีนี้เนี่ยศาลก็นัดให้มีการไต่สวนมูลฟ้องนะครับใน ในวันที่หนึ่งเมษายนนะครับปีปีนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็ ผมก็ติดคำพูดของครูปรีชามาคำหนึ่งนะครับครูปรีชาเนี่ยเขาเขาก็มาเหมือนกับตำหนิทางลุงจรูญนะครับว่ามาฟ้องพยานแบบนี้สังคมจะอยู่ยังไงนะครับทำให้ลุงก็โมโหเลยว่าตัวเองเนี่ยโดนฟ้องเป็นสิบคดีนะครับแล้วเกิดจากครูปรีชาเนี่ยกับพยานเนี่ยมาให้การที่มันไม่ตรงกับข้อเท็จจริงนะครับทำให้ลุงเนี่ยต้องสู้คดีมายาวนานขนาดนี้แล้วยังมามาบอกว่าลุงทำให้สังคมอยู่ยากอย่างนี้อีกนะครับ
อืม อืม ค่ะ การไกล่เกลี่ยที่มันไม่สามารถลงตัวกันได้เนี่ย มันเพราะเรื่องอะไรคะ
คือตอนนี้ลุงเขาไม่ไม่ประสงค์จะไกล่เกลี่ยครับเขาต้องการให้คนที่กระทำความผิดเนี่ยได้รับโทษแล้วแหละ
อืม
นะครับก็ครูปรีชาจะมาเสนอเงินหรืออะไรว่าจะเอาเงินมาให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับคงจะลำบากแล้วแหละนะครับถ้าเกิดว่าสำนึกผิดก็ให้เอาเงินไปวางศาลดีกว่านะครับเพื่อให้ศาลบรรเทาโทษแต่ว่าลุงคงจะไม่ไปถอนฟ้องให้นะครับ
อืม ยืนยันเดินหน้าให้ถึงที่สุด
ใช่ครับเราก็เพิ่งจะทราบข่าวนะครับว่าทางตำรวจกองปราบที่ตอนนั้นทำคดีเรื่องมีการแจ้งความเท็จได้มีการเรียกครูปรีชาไปที่อัยการแล้วน่าจะมีการส่งฟ้องในเร็วๆนี้
น่าจะพูดให้เขาฟังนะ เออก็เพราะเพราะเพราะมีคนอย่างคุณนี่ไงสังคมมันถึงอยู่ลำบาก
อืม คือตอนนั้นเขาพูดโพล่งออกมาเลย
ใช่ใช่ใช่พูดต่อหน้าศาลนั่นแหละ
เออ
ผมก็เลยบอกศาลไว้ว่าไอ้ว่าไอ้ไอ้หกปีที่ผ่านมาเนี่ย ทำกับผมตั้งเป็นสิบสิบคดีแล้วก็ไม่เคยมีเรื่องไหนที่มาช่วยผมเลย จ้องจะเอาผมเข้าคุกอย่างเดียว แล้วไอ้โน่นไอ้นี่จะให้ทำโน่นทำนี่ให้นะผมผมทำให้ไม่ได้หรอก ผมก็เลยบอกกันอย่างนี้ต่อหน้าศาลนะนะ
พอเป็นแบบนี้แล้วก็เลยต้องเดินหน้าเอาให้ถึงที่สุด
แน่นอนครับแน่นอนครับก็เลย วันนี้คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วก็ วันหน้าก็คงเลิกคุยกันดีกว่า เพราะว่ามันคุยกันมาหลายครั้งแล้วนะไม่ใช่ว่ารอบนี้รอบรอบเดียวนะ
อืม
หลายตลอด
การไกล่เกลี่ยก็ยังไกล่เกลี่ยก็ยังไม่ลงตัวก็ศาลก็เลื่อนไปก่อน
ค่ะ
เรื่องคำอ่านคำพิพากษาเดี๋ยวก็ต้อง
บังไหมบังไหม
สาเหตุที่ไม่ลงตัวเพราะอะไร
เพราะว่าไม่ลงตัวเรื่องของ ความเข้าใจยัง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 ไม่เป็นหนึ่งเดียวกัน เดี๋ยวสักวันหนึ่งเดี๋ยวก็นะก็ค่อยๆใช้เวลา
จริงไหมคะที่ ที่บอกว่า
ให้อยู่กันด้วยมิตรภาพ
เห็นครูไปครูไปทำอะไรให้ให้ให้หมวดจรูญเดือดขนาดนั้น
ก็ไม่ได้ทำอะไรครับ
เห็นบอกว่าเคยบอกว่าถ้า สังคมจะอยู่ยังไงถ้ามามาฟ้อง
ผมบอกว่าเมื่อพยานเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์ตามกฎหมายนะพยานเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์ แล้วอยู่ทางนู้นเนี่ยฟ้องพยานทั้งสิบปาก แล้วต่อไปใครจะเป็นพยานในสังคมอ่ะคนเห็นเหตุการณ์เนี่ยเป็นผู้ถูกฟ้องอ่ะ
อืม
แล้วต่อไปคนเห็นเหตุการณ์สมมติว่ามีคนฆ่าเจอคนกำลังฆ่ากัน แล้วคนเห็นเหตุการณ์เนี่ยเป็นพลเมืองดีอ่ะ แล้วเขาก็ไปเจอเหตุการณ์เนี้ยเขาก็อยากจะไปช่วยบอกว่าคนเนี้ยเป็นคนทำแล้วต่อไปใครจะกล้าล่ะ ไม่มีใครกล้าเป็นพยานหรอกจริงไหมครับ
อืม ครูเปรียบเทียบใน
ก็ คือต่อไป
ที่ครั้งแรกให้การรับสารภาพ ต่อมาปะ อ่าปฏิเสธรับสารภาพ
คือไม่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 ใช่ว่าให้การไปกลับไปกลับมา
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเพื่อความยุติแห่งคดี เพื่อความยุติและมีสมานฉันท์มีความเป็นกัลยาณมิตรเนี่ยเราก็เราก็อยากจะ ยุติด้วยความเป็นสมานฉันท์ยังไงอะเท็จนะ นะครับการพิสูจน์เป็นเท็จเนี่ยก็คือต้องมีเรื่องจริงใช่ไหมครับ เรื่องเรื่องจริงอ่ะ ตรงไหนล่ะครับมันคือเรื่องจริง ทุกคนรู้อยู่นะครับความจริงก็คือความจริงมีจริงก็ต้องมีเท็จใช่ไหมครับถ้าไม่มีจริงจะมีเท็จได้ไง แต่นี้เราก้าวคนก้าวถอยกันคนละก้าว เพื่อความสมานฉันท์เราเป็นคนเมืองกาญจน์ด้วยกันในความรู้สึกของครูนะ นะครับต้องมาก่อน เขาเรียกกำลังภายในต้องมาก่อน แล้วถึงเป็นกำลังภายนอกถ้าถ้ากำลังภายในไม่มามาแต่กำลังภายนอกอย่างเดียวเนี่ย ความสันติสุขก็จะไม่บังเกิด นะครับ
แต่ทนาย
แจ้งความลอตเตอรี่ครูหายนะ ครูไม่ได้แจ้งความว่าใครเป็นคนเอาลอตเตอรี่ไปนะแต่กระบวนการของตำรวจได้มาเท่านั้นเองครูไม่ได้ไปไปกล่าวโทษเขานะ ครูแจ้งความจากรูปลอตเตอรี่ที่ครูมีที่กองปราบนั้นมันเป็นคดีตั้งแต่ปีหกสิบแล้วนะครับ
เขาส่งอัยการ
เขาจะส่งอัยการ เดือนเดือนไหนเดือนหน้า
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะครับ